พบกับกรรมการของเรานะฮะท่านแรกคุณชมพูสุทธิพงศ์วัฒนาจังครับสวัสดีครับคุณชมพู
สวัสดีครับ
พี่ชม
ครับผม
สบายดีครับช่วงนี้
สบายดีมากครับพี่
เป็นไงลูกคนสุดท้องเป็นไงบ้างฮะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะฮะ
ครับ ตอนนี้อาการไม่ค่อยกำเริบ
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นศิลปิน เป็นศิลปิน
วันนี้ต้อนรับปีไก่นะฮะต้อนรับปีไก่
ปีของเขานะครับปีนี้เขาจะ
ครับ Welcome to my year ผมพูดได้เลยนะครับว่าวันนี้จังหวัดที่ชนะไม่ใช่จังหวัดที่มาจากภาคเหนือครับ
ฮะ
พูดเลยครับ เป็นกำลังใจทั้งสองจังหวัดอย่างจังหวัดอำนาจเจริญก็ออกมาจากอุบลราชธานี
ออกมาจาก เหมือนคลอดออกมา
เอ๊ะ ใช้คำถูกต้องไหมฮะ
ครับ แยกตนเป็นอิสระ
แยกออกมาแยกออกมานะฮะส่วนกาฬสินธุ์
แล้วก็แยกออกมาแยกออกมา เวล ทำไมฮะ
แยกออกมาจากไหนเดี๋ยวไปถามนะฮะคุณตั๊กสิริพร เห็นมันกากาเหมือนกันไง
หญิงดำครับหญิงดำของเรา อ้าวทำไมอ่ะจะบอกว่าตัวขาวว่างั้น
ฮะ
บอกว่าตัวขาว พบกับตั๊กสิริพรอยู่ ครับ
พี่บอกอะไรนะเป็นปีของเขา
ปีของเขาปีละกาไง
ปีไก่
ครับ
อ้าวบังเอิญว่าดิฉันเป็นคนชอบ
ทำไมฮะ
อะไร
ตีไก่ค่ะ
เดี๋ยวโอ้โหไก่ชน ไก่ชนเดี๋ยวก่อนนะพรุ่งนี้เจ็บตัว
ชนไก่นะชน
อุ๊ยแต่ว่
ไม่ได้ไก่ชน
ไก่
ามีของโปรดพี่กิ๊กนะคะ
อะไรคะ
ทำไมฮะ
พี่กิ๊กชอบกินตีนไก่
ไม่ต้อง
ไม่เอาเหรอ
ไม่
ไม่กินแล้วเหรอ
กินยากกินแล้วต้องอมเข้าไปอมเข้าไปนะฮะทั้งตีนอย่างนี้นะฮะอมเข้าไปอย่างนี้ แล้วให้อุบปากไว้ใช้ลิ้นให้มีประโยชน์ เปื่อยได้ที่เปื่อยที่กระดูกจะล่น
ไหนเอามือทำตีนไก่ที่ชอบอุ้ยอุ้ย
มันจะงอนขึ้นอย่างนั้นแหละ เหมือน
เอามีอะไรจะพูดไหมฮะ
อิ่มแล้วค่ะ
คุณแอดวิทยาศักดิ์นินการครับพี่ครับสวัสดีครับ ถามจริงสนิทสนมกับจังหวัดไหนเป็นพิเศษอีกหรือเปล่าพี่ครั้งนี้
เคยไปครับเคยไป
กาฬสินธุ์เหรอ
ยายมวยทั้งสองจังหวัดฮะ
อ๋อ
น่ารักครับทั้งสองจังหวัดเป็น ชาวอีสานที่ น่ารักทุกคน
เหมือนแกไม่มีอะไรจะพูดเฮ้ยผมว่าแกไม่มีอะไรจะพูด
ผมว่าเตรียมว่าอีสานชนะแน่ๆ
ผมว่า นี่ไง
เตรียมจะ
โอเคไหมโอเคไหมพี่นะส่วนใหญ่ผมไปไม่ถึงทางภาค
ครับ
อย่าง
อีสานนี่
ทำไมฮะ
งี้ฮะ
ไปถึงสระบุรีแล้วไม่ได้เลี้ยวขวาไปถึงสระบุรีแล้วไม่ได้เลี้ยวขวาไฟเลี้ยวไม่มี ไฟตกเชือก
ไปนู่นเลย
ถึงลพบุรีมาถึงลพบุรีพบมีซ้าย
กลับมาเลย
ถึงพม่า
เย้ย
ยูเทิร์นกลับมา
ยูเทิร์นโอ้โหบอกยูเทิร์นใต้สะพานพยายามยูเทิร์นใต้สะพานเป็นน้ำ ยูเทิร์นไม่ได้ ผมขับกลางสะพานเลยพี่แล้วดิ่งลงนะไม่เขาบอกยูเทิร์นใต้สะพานเมียผมกับเมียผมใส่ snorkel เลย
อ๋อใต้สะพานมันเป็นน้ำต้องลงไปในน้ำก่อน
เป็นน้ำลงไปในน้ำแล้วจะยูเทิร์น เมียอยู่ใส่สน็อกเกิล
เอ๊ะจริงๆเมียพี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ snorkel ก็เมียพี่หายใจในน้ำได้ก็เมียพี่หายใจในน้ำได้
ทำไมฮะ เนี่ย เมียไม่ใช่ปลาหมอไอ้บ้า
ไม่เมียพี่ใส่ snorkel เข้าเหรอ
ฮะ
ไม่ติดฟันเหรอฟันหน้า
ใส่ snorkel เข้าไปว้ายว้ายว้าย โอ้โห ติดฟันบ้านี่ยังนึกอยู่เลยเมียเมียใส่ snorkel ได้เหรอวะ เอ๊ะทำไมดูมันรู้วะ ถึงว่าวันนั้นเนี่ยน้ำเข้าปากไงใส่ snorkel น้ำเข้าปากไงเพราะว่าเมียอม น้ำเข้าร่องฟันน่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยกรรมการตั้งแต่หัวแถวมาไม่ได้ให้ข้อมูลเลยโดยเฉพาะคุณสมาพลปีไก่มาร้องเอ๊ะเอ๊ะ ปีงูจะร้องอะไรเธอครั้งหน้า
ไปงูนี่ มีงูมีเสียง
เหรอ
งูมีเสียง
งูเห่าไง
เรื่องข้อมูลขอให้มาทางนี้ดีกว่านะคะเอาที่สถานที่ท่องเที่ยวของ อำนาจเจริญของอำนาจเจริญก่อน
เดี๋ยว มันมีอะไรตรงนี้
ขยับคอกระดูกคอนิดนึงนะคะ
อ๋อกระดูกคอไม่ดี
ที่แรกเลยเนี่ยนะคะที่แบบดังมากจะเป็นอุทยานดงลิงดอนเจ้าปู่
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนจังหวัดอะไร
อำนาจเจริญเหรอ
ที่ อำนาจเจริญนี่ไงนี่ไงนี่ไงดีดีดีไม่ผิดไม่ผิด
อำนาจเหรออำนาจเจริญ
<laughs> ที่นี่นะคะเขาจะมีสัตว์ป่าอยู่มากมายโดยเฉพาะลิงแสม
อ๋อ
ปกติที่ไหนที่มีลิงเนี่ยมันจะวุ่นวายมากแต่ที่นี่จัดการดูแลดีมาก
ใช่ เพราะ
ทุกเดือน6เขาจะมีบุญบั้งไฟ
นี่
เขาก็เอาลิงใส่บั้งไฟเขาก็เอาลิงใส่บั้งไฟไปด้วย
เดี๋ยว จะบ้าเหรอไม่ใช่
เอาเหรอ
ใครก็จะเอาลิงใส่บั้งไฟยิงไปล่ะ
ทางฝั่งกาฬสินธุ์ก็มีของดี มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่แบบว่าลำเอียงมาก
ทำไม
คือถ้าเกิดใครยังไม่ได้แต่งงานจะได้เข้าก่อนเลย
อ๋อเหรอ
เป็นน้ำตก
ผมตกอะไรฮะ
ผานางคอยผานางคอยถ้ามีผัวแล้วก็ยืนรออยู่ข้างหน้าไปก่อน
โอเคโอเคมีผัวแล้วอยู่หน้า
เอาข้อมูลนี้เด็กๆไปจดทำข้อสอบได้สาระอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคโอเค